ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดยแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มเรื่องแรกเลยนะผม ครับ ครับเป็นเหรียญพระนาคปกใบมะขามนะผมเนี่ยครับ ของพ่อท่านไข่วัดลำนาวนะผมเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผม เนี่ยปีห้าแปดนะผม เนี่ยพ่อท่านไข่วัดลำนาวนี่ท่านก็เป็นเกจิ อีกองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงนะผมเนี่ยของชาวภาคใต้นะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย พ่อท่านไข่วัดลำนาวนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพิมพ์นาคปกใบมะขามนะผมเนี่ยครับ พี่นั่งในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยผิวลุงสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เป็นพิมพ์พระนาคปกนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยครับ เป็นปั๊มรูปเหมือนนะผมเนี่ยครับ เนี่ยวัดลำนาวนะครับเนี่ย จังหวัดนครศรีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่นั่งในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยผิวลุ้งๆนะผม เนี่ยพระนาคปกก็ปกป้องคุ้มครองนะผมเนี่ย พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อใบโพนะผมเนี่ยพระนาคปก พุทธปริตนะผมเนี่ยพระอาจารย์ขวัญชัยนะผมเนี่ยวัดนามะตูมนะผมเนี่ยจังหวัดชลบุรีนะผม เนี่ยเนี่ยพิธีเสาห้านะผมเนี่ยปีห้าเจ็ดนะผม เนี่ยหลวงพ่อ พระอาจารย์ขวัญชัยนี่ท่านก็เป็นเกจิสายธรรมนะผมเนี่ยก็สายหลวงพ่อโดอินทโชโตนะผมเนี่ยแห่งวัดนามะตูมนะผม เนี่ยเกจิที่ ยุคเก่านะผมที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยหลวงพ่อโดวัดนามะตูมนะผมเนี่ยจะต่อโค้ดเนี่ยอรหังตรงข้างๆนี่นะผม เนี่ย พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยครับ เป็นเหรียญหล่อนาคปกนะผมเนี่ย พระพุทธปริตนะผมเนี่ยครับ เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ยครับ เนี่ยธรรมวโรนะผมเนี่ยแห่งวัด นามะตูมนะผมเนี่ยปีห้าเจ็ดนะผม เนี่ยเป็นเหรียญหล่อใบโพธิ์สวยๆเลยนะผมเนี่ยครับเหรียญจริงนะผม เนี่ย เนี่ยครับหลวงท่านก็เป็นศิษย์สายหลวงพ่อดูวัดนามะตูมนะผมเนี่ยครับ ที่เป็นยุคเก่าที่สายลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือกันนะผมเนี่ยครับ ในยุคนั้นนะผมเนี่ยครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพระอาจารย์ขวัญชัยนะผมเนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยครับเหรียญจริงสวยนะครับพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมเนี่ยครับพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ นี่ก็เป็นเหรียญหล่อพระซุ้มกอเหมือนกันนะผมเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับเนี่ยครบรอบเก้าสิบปีนะผม เนี่ยหลวงพ่อพานะผมเนี่ยวัดเสด็จนะผม เนี่ยจังหวัดกำแพงเพชรนะผม เนี่ย หลังเนี่ยโบสถ์อุโบสถอย่างนี้นะผมเนี่ยออกปีสามสี่นะผม เนี่ย วัดเสด็จนี่ก็เป็นวัด ที่เก่าแก่นะผมเนี่ยมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมานะผมเนี่ยครับ เนี่ยก็เป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะผมเนี่ยแห่งวัดระฆังนะผม เนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับเนี่ยพิมพ์ซุ้มกอสวยๆนะผม เนี่ยมีกูแล้วไม่จนนะผมเนี่ยครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยเป็นพระอุโบสถนะผมเนี่ยวัดเสด็จนะผม เนี่ยเป็นเหรียญหล่อเนี่ยครับคล้ายเนื้อนวะนะครับสวยๆนะผมเนี่ยเป็นเนื้อ เนี่ยชนวนผสมนะผมเนี่ยครับ หล่อโบราณนะผม เนี่ยปีสามสี่นะผมเนี่ยหลวงพ่อพาวัดเสด็จนะผมครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยวัด เสด็จจังหวัดกำแพงเพชรนะผมเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะครับที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยมีประวัติตำนานเล่าขานมาเยอะมากนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยก็มีหลวงพ่อสุภานะผมเนี่ย เนี่ยเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะผมเนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่าหนมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธพระธรรมกายนะผมเนี่ยครับ วัดหนองม่วงบุรพารามนะผมเนี่ยครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะผมเนี่ยครับ ออกในปีสองเก้าเลยนะผมเนี่ยถือว่าเป็นปีลึกนะผม เนี่ยที่ระลึกในงานผูกพันธสีมานะผม เนี่ยเป็นเหรียญพระพุทธเนี่ยครับสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยครับด้านหลังก็เป็นเนี่ยครับ เนี่ยครับที่ระลึกเนี่ยครับผู้พันธสีมาพระอุโบสถนะผมเนี่ยวัด หนองม่วงบุรพารามนะครับเนี่ยอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับปีสองเก้านะผม เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญดีปีลึกนะผมเนี่ยอีกรุ่นหนึ่งนะผม ที่สายลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อไว้บูชานะผมเนี่ยครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าไหนใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม